สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ หรือว่านี่จะเป็นการหวนคืนสู่ตำนานของช่องเรานะครับ เอาจริงๆผมไม่ได้เล่นเกม Prince of Pirate เนี่ยมานานมากนะครับ ถ้านับได้นะน่าจะเกือบ4 ปีเลยหรือเปล่า ถ้าไม่เกือบ แต่น่าจะเกิน 3 ปีที่ผมเลิกไปนะครับ ก็กลับมาเล่นในรอบนี้เนี่ยก็จำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็รื้อฟื้นความทรงจำมาได้ประมาณนึงนะครับ แต่สิ่งที่ผมพลาดไปในวันนี้นะครับก็คือ กิจกรรมตรงนี้นะครับ เนี่ยผมพลาดไปเลยนะครับ ทอง 50 ชื่อเสียง 500 แล้วก็ชื่อเสียง 1,000 ทอง 100 เนี่ยคือสิ่งที่ผมพลาดไปเลยนะครับในวันนี้นะ ก็อยากจะบอกคนที่เพิ่งจะมาเล่นนะครับ ก็ไอ้หลอมอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งหลอมนะครับ เพราะว่ามันจะมีเคสรายวันให้เราทำแล้วก็สำรวจตรงนี้ก็อย่าเพิ่งสำรวจนะครับ แล้วก็เคสรายวันตรงนี้ก็อย่าเพิ่งทำนะครับ ถ้าหากว่ามันเปิดนะ รอให้จนกว่า กิจกรรมรายวันตรงนี้เนี่ย กิจกรรมรายวันตรงนี้ครับ มันจะเปิดให้เราเล่นนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยใครที่จะเล่นตามนะครับ แล้วก็ ผลิตตรงนี้ แล้วก็ผลิตอาหารตรงนี้ก็อย่าเพิ่งนะครับ แล้วแต่เราสามารถใช้ทองได้นะ ถ้าหากว่าใครผลิตไปหมดแล้ว แต่ก็แนะนำว่าอย่าใช้ทองเกินจะเป็นจะดีกว่านะครับ โอเคครับ ตามจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เลิกไปแล้วนะครับ และบอกกับไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ แต่ที่ผมมาเล่นเนี่ย เพราะว่ามีน้องให้ ID ที่มี point อยู่ประมาณ 7,700 point มานะครับ มาให้ผมเล่นฟรีๆนะ อันนี้ผมก็เติมไปแล้วนะครับ 5,000 point ก็จะได้ มาที่ VIP 6 นะครับ ได้แต้มเติมมา 20,000 ทองนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยชุดสูทผมก็ได้มาจากตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่านะครับจะกลับมาเปิดแบบคลาสสิกอะแบบ สมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่ามัน คือเติม 40,000 ทองเนี่ยได้ไอชุดเกราะของลูกเรือมาเนี่ย มันคลาสสิกยังไง อันเนี้ยผมว่าไม่ควรแจกนะของลูกเรือเนี่ย ไม่รู้เขาสิ คือมันโกงอันเนี้ยนะผมบอกเลยนะว่ามันโกงมากนะ คือมันให้ status ที่ดีอ่ะ คือแจกแค่ชุดสูทเนี่ย ชุดสูทเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วไม่ต้อง เนี่ย ชุดเกราะนะครับ เนี่ยชุดเกราะลูกเรือผมว่าไม่ต้องแจกหรอก โอเคครับในเมื่อเขาแจกก็เป็นกำไรของเราไปนะครับเนี่ยผมเติมไป 5,000 point นะครับวันนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมนะครับรางวัลเติมเกมตรงนี้นะครับ รางวัลเติมเงินตรงนี้นะครับเติม 5,000 point ก็จะได้ 20,000 ทองนะครับ เติมถ้าอยากได้รางวัลครบทั้งหมดก็เติม 25,000 point นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ห้องของขวัญนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ มาที่โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยผมว่า เขาน่าจะให้คนที่เติมเยอะๆเนี่ย 100,000 point อ่ะ ต้องมี 100,000 point นะครับ ถึงจะสามารถรับตรงนี้ได้นะครับ ของรางวัลอันสุดท้ายได้อะ ซึ่งถ้ารับไปก็เทพเลยอ่ะ แล้วก็ มีอะไรอีก ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็มีรางวัลเติมเงินครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงบิลลี่มานะครับ บิลลี่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับการเติมเงิน 5,000 point นะครับ ก็ได้ของคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ ค่าจ้างลูกเรือกันหน่อยครับ ซึ่งผมก็ลืมไปหมดแล้วเนี่ย เน็ตมันไม่ดีหรือว่ายังไงทำไมมันไม่โหลดรูปลูกเรือครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ชื่อเสียงผมอยู่ที่ 67,000 นะครับ ก็จะได้สูงสุดที่นามินะ จริงๆอยากได้มิสเตอร์ทูนะครับ เพราะว่ามิสเตอร์ทูเนี่ยก็ เทพอะถ้าได้มาก็เอามาแทนมิดมันเดย์นะครับ ว่าเป็นสาย PX Tag เหมือนกันนะ อันนี้ตัวอะไรอะ ราชิงิ แล้วก็ซันจิ แล้วก็นิโคโรบินนะครับ นิโคโรบินก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ชื่อเสียง 150,000 นะครับ แต่ ไม่รู้หายังไงครับ ลืมไปหมดละ การหาชื่อเสียงเบื้องต้น นะ แต่ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าการหาชื่อเสียงตอนนี้มันบั๊กหรือเปล่านะครับ คือผมเล่นๆไปไม่ได้หาอะไรเลยครับ มันขึ้นมา 67,000 อ่ะ งงๆอยู่นะผม ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย บางทีมัน จาก ชื่อเสียงผมมี 20,000 อ่ะ มันกระโดดมา 40,000 อ่ะ เอ้ยผม what เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมยังงงเลยอะ มาเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ดีกว่าครับ มาทำเคสกันดีกว่า เรารับเคสมาแล้ว เดี๋ยวเราไปโจมตีทาชิงิกันนะครับ เล่นให้มา เอาเดี๋ยว ไม่เป็นไร อันนี้เป็นทีมที่ผมจัดไว้ตีบอสนะ แผนลบอ่ะ ไม่ใช่ทีม เป็นแผนลบที่ผมจัดไว้ตีบอส ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูชอปเปอร์ครับ ฮิลไปครับ ฮิล 2,400 ก็ถือว่าแรงไหม ก็ถือว่าฮิลแรงใช้ได้อยู่ โอเคครับ กัปตันเราก็ถือว่าตีแรงนะ ผมจะใช้ทีมนี้นะ ทีมปกติเนี่ย basic ครับ โอเคครับ ไปครับ เจอนามิสอยไปแล้วก็ชอปเปอร์ตี ชอปเปอร์ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าชอปเปอร์เนี่ยมันเป็นสาย support นะครับ เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอ่ะ ไอตัวทหารเนี่ย รู้สึกว่าไอตัวนี้จะลดโทสะนะ ulti 20,000 นะครับ ulti กัปตันเราแล้วก็นามิ10,000 แค่10,000เองเหรอ ทำไมรู้สึกเบาจัง ผมก็อัพมาดีนะ ไม่ใช่ว่าอัพมาไม่ดีนะ นามิอ่ะ ไหนดูดิ ดูนามิหน่อย ก็ M Attack ก็ 4,000 นะ ทำไมรู้สึกว่าเบาๆ ไม่รู้สิ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราจะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ให้ อ้าว อะไรเนี่ย นั่นไง มาค้าง ภาพมาค้างแบบนี้อีก ไม่เป็นไรเนาะ นิดหน่อยครับ ไป เราจะแบบนี้เลยครับ ผมจะให้ชอปเปอร์มาต่อ damage นะครับ ถ้าหากว่ามิดมันเดย์มันตีไม่ตายนะ สามารถต่อ damage ได้ให้มันตายได้ เราจะได้ไม่ เปลืองรอบนานนะครับ ครับมิดมันเดย์แล้วก็ชอปเปอร์แล้วก็นามิผ่าลงหัวไปเตะคีนะครับ 16,000 โอเคครับ เราไป ส่งเคสกันนะ หารูปชอปเปอร์นี่มันขึ้นมากวนใจจังเลยนะครับเนี่ย เคสรองเราจะรับมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปไล่ทำทีหลัง โอเคครับ มาที่ รอบนี้เจอสโมเกอร์แล้วครับ บอสตัวสุดท้ายหรือเปล่า สโมเกอร์เราสามารถเอามาเป็นลูกเรือได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ที่ บทสนทนานะครับ ถ้าหากว่าอยากได้ สโมเกอร์คุงนะครับ สโมเกอร์คุงเนี่ยก็ตีหมู่นะครับ ulti ถือว่าแรงใช้ได้เลย แล้วก็เท่ด้วย นี่ไง เนี่ยมิดมันเดย์มัน ulti แรงนะครับ 24,000 ก็จริงผมใช้อูซบนะ ใช้อูซบแทนมิดมันเดย์ทีแรกนะ เพราะว่ามันตีเป็นแนวตั้งนะครับ ตีทีมันโดน3ตัวแต่ ulti มันเบาเกินไปอ่ะ ulti อูซบนะคือเบามากครับ 10,000ยังไม่ถึงเลย 5,000 ยังไม่ถึงเลยครับ ผมเลยแบบว่าใช้มิดมันเดย์มันหวังผลได้กว่านะ อย่างน้อย ulti มันแรงมากนะ นี่ครับดูดิ 30,000 เลยอ่ะ อูซบมันจะถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นไม่รู้อะ โอเคครับ นี่ไหมครับกัปตันเราตีไม่ตายแล้วนะ มิดมันเดย์ตีแรงกว่าแล้วเนี่ย ว่าบอยตัวนั้นมันถึกก็ไม่รู้นะครับ ไปครับเจอมิดมันเดย์ ulti ยัดหน้าหน่อย 30,000 ครับ โคตรแรง แล้วก็นามิ ulti ไปครับ 17,000 นะ แล้วก็มาเจอนะครับสโมเกอร์คุงนะครับ เราเจอเอสนะเรา ดู ulti เอสดีกว่าครับ เอสเนี่ย ulti จะเป็นแนวนอนนะครับ แนวลึกนะ นี่ครับ 8,000 นะครับเนี่ยสโมเกอร์เนี่ยคือสโมเกอร์มันมีโอกาสติดวิงเวียนนะ ulti เขาอ่ะ แล้วมัน คือมันดีตรงที่ตีหมู่ได้แล้วก็มีโอกาสติดวิงเวียนได้ไงคือเทพมากอ่ะ นี่ครับถ้าหากว่าเราผ่านสโมเกอร์ตัวเนี้ยสโมเกอร์ก็จะไปอยู่ในสุ่มลูกเรือเลยทันทีเลยนะครับผมว่าใครได้มาในช่วงนี้ก็น่าจะเทพอยู่นะ แต่มันค่อนข้างยากครับลูกเรือมันมีเยอะสโมเกอร์คุงโดนลดโทซ่าไปแล้วนะ เนี่ยตีธรรมดามันก็ตีแนวนอนนะครับ แนวตั้งดิ ตีธรรมดาสโมเกอร์ตีแนวตั้ง ulti ก็หมด map อะทั้ง map อะ โอเคครับเราก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็รอเลเวลนะ ใช่ไหมน่าจะเวล52นะครับน่าจะลงได้ไปด่านต่อไปได้นะ อันนี้ตีบวกอะไร อ๋อ ตีบวกอันนี้ ตีบวกสมบัตินะครับ สมบัติผมยังไม่รู้เลยว่าหาตรงไหนอ่ะ แล้วมาตรงนี้ทำไม เฮ้ย เราไปคาสิโนเลนเบสได้แล้วเหรอ ไหนอ่ะ เฮ้ย ย้ายเมืองอีกแล้วครับ ไวมาก โอเคครับ รับเคสมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่บทที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ระบบออบูเราเปิดแล้วครับ ระบบเลี้ยงปลา เราเปิดถือว่าเปิดไวเหมือนกันนะเนี่ย อัปเกรดเรือรากนะครับ เอาจ้ายเลยครับ ไป อัปเกรด นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำนะ แล้วก็รับเคสต่อครับ นี่ไง มันบอกว่า 52 อ่ะ รับไม่ได้ตอนนี้ ต้องรอเวลอย่างเดียวครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ทีเนี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูออบูนิดหน่อยครับว่ามันเล่นยังไงอะ ระบบออบูโอเคครับ น่าจะเป็นเลี้ยงปลานะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ผมอยากได้กระเบนนะครับตอนนี้ ถ้าตกมันจะเสียทองไหม โอ้โห ทำไมมัน เอาไม่เป็นไร อ่ะ 10 ทองเอาอยู่ อ่ะ 20 ทองก็เอาอ่ะ อ่ะ 30 ทองก็เอาอ่ะ เอากระเบน อยากได้กระเบนอ่ะ โอเคครับ ถ้าเลี้ยง2เท่ามันจะเสียอะไรบ้าง อ่ะ เลี้ยงปกติดีกว่า โอ้โห เนี่ยไง อันนี้ของดีครับ อยากได้อ่ะ อยากได้ทูน่า ไม่เป็นไรเอาครับ อย่างน้อยก็ กดเลี้ยง2เท่าไปเลย โอ้เลี้ยง2เท่าไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ ทูน่ามาอีกแล้วครับ โอ้ แต่เราได้กระเบนแล้วอ่ะ ไม่อยากเสียทองเยอะนะ แต่ อ่ะ เลี้ยงไปก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยวใช้มั่วเดี๋ยวทองมันจะหมดไวนะ ซึ่งทองผมก็เอาไปลงกับกองทุนนะครับ ผมซื้อกองทุน 30,000 ทองตรงนี้แหละ 2 รอบเลยนะ โอเคครับ แล้วก็มันจะมีปลูกทองตรงนี้ผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในวันแรกนะครับ มี3อันนะครับ ดู XP เราจะได้เท่าไหร่ แหม ได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ได้เยอะ โอเค ทีนี้เราก็รอเลเวล 52 ครับ ถึงจะไป หน้าต่อไปได้นะครับ อะไรอะมาขึ้นมาทำไม เดี๋ยวเรากลับไปเมืองปัจจุบันก่อน ไปเลนเบสนะครับ คาสิโนเลนเบส โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะ เปิดคนให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าคนมันเยอะหรือเปล่า ตอนนี้เสีย SP เยอะเปล่า ไม่เสียเยอะนะ อัพไปครับ อัพได้ก็อัพไปก่อน โอเค ทีนี้เราจะมาแสดงคนทั้งหมดกันนะครับ ว่ามีคนเยอะหรือเปล่า นี่ครับ ถือว่าเยอะนะ เนี่ย คนเยอะมากครับ นี่ครับ นับได้กี่คนก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ของแท้ครับ เกมเพิ่งเปิดวันแรกนะ ไม่เชิงว่าเปิดวันแรกครับ มันเปิดมานานแล้วแหละ แต่อันเนี้ยมันรีให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ แบบ ให้อารมณ์ยุคคลาสสิกเหมือน 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่ามันคลาสสิกยังไงครับ คือเล่นวันแรกชื่อเสียงไปแสนกว่าแล้ว คือถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ กว่าจะได้ชื่อเสียงกว่าจะได้นามิอ่ะ ซึ่งเล่นนานมากนะ อันนี้วันแรกได้นามิกัน แทบจะทั้งเซิร์ฟอ่ะ งงเหมือนกันครับ นะ ไว้เราก็เจอกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับ การกลับมาเล่นป๊อปในครั้งนี้ก็ถือว่าสนุกนะ สนุกใช้ได้เลยนะครับ